เปิดตัว TBE สิบสอง โวลต์ แปดพัน วัตต์ Pure Sine Wave นะครับ หลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับว่านอกจากรุ่น หกพัน วัตต์แล้วมีรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกไหมเจ้ารุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับน้ำหนักเรียกได้ว่าหนักมากนะครับใช้งานหนักได้เลยนะครับปั๊มน้ำหนึ่งแรงสองแรงลมทีวีตู้เย็นนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับสามารถรองรับได้เลยนะครับเรียกได้ว่าใช้งานได้ เยอะขึ้นนะครับสำหรับ ลูกค้าที่เป็นช่างนะครับเอาไปติดรถโมบายนะครับเครื่องมือช่างพวกนี้นะครับก็นำขึ้นไปใช้งานได้เลยแล้วก็เป็นรถฟู้ดทรัคนะครับรถฟู้ดทรัคขายอาหารขายกาแฟนะครับ มีเจ้าตัวนี้นะครับเรียกได้ว่า สะดวกนะครับสะดวกแล้วก็ใช้งานได้นะครับมาดูกันที่ อุปกรณ์ที่ได้รับมาในกล่องมือภาษาอังกฤษนะครับ ที บี อี แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นฝาครอบนะฮะฝาครอบขั้วแบตเตอรี่นะครับก็จะมีแดงสองดำสองนะครับก็จะใส่ที่ด้านท้ายของตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มาดูกันที่สายไฟเขานะครับ สายไฟ สิบสอง โวลต์นี้นะครับก็จะให้มาอย่างละสองเส้นนะครับ ดำสองแล้วก็แดงสองนะครับเป็นสายไฟขนาดใหญ่นะครับก็สังเกตนะครับตัวนี้จะเป็น TBE นะครับ TBE แท้เลยนะครับรองรับแรงดันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับนี่นะครับแนะนำให้ใช้สายที่ไปกับตัวเครื่องนะครับก็คือเบิ้ลสายเลยนะครับเบิ้ลคู่เลยนะครับ จะทำให้ไฟเดินสะดวกนะครับอันนี้นะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับถ้าเป็น สิบสอง โวลต์นะครับก็จะให้สายคู่นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับจะให้ไปอย่างละเส้นนะครับเนื่องจากว่าตัวกระแสนะครับตัวกระแสจะเยอะกว่านะครับก็เลยต้องเบิ้ลสายเข้าไปนะเครื่องนะครับนี่นะครับเป็นด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับแบรนด์ TBE นะครับ TBE แท้นะครับตัวนี้นะครับโมเดลที่ หนึ่งสอง พี แปดพัน สองนะครับนี่นะครับเป็น TBE สิบสอง โวลต์นะครับ Pure Sine Wave แปดพัน วัตต์นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็น Continuous Power แปดพัน วัตต์ slash หนึ่งหมื่นหกพัน วัตต์นะครับหมายความว่ารองรับไฟนะครับอยู่ที่ แปดพัน วัตต์นะครับแล้วก็ช่วงพีคช่วงกระชากนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์คลื่น pure sine นะครับสัญลักษณ์คลื่น pure sine ให้สังเกตที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ DC สิบสอง โวลต์นะครับ to AC สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็ DC ห้า โวลต์นะครับหมายความว่า รับไฟจากแบตเตอรี่นะครับสิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้รับไฟจากแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นระบบ off grid นะครับ รับไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ไม่ว่าจะเป็นแบตลูกเดียวหรือแบตสองลูกสามลูกขึ้นไปนะครับเราก็เอามาต่อขนานกันนะครับให้เป็นเซลล์เดียวกันแล้วก็เป็น สิบสอง โวลต์นะครับแปลงไฟไปเป็นไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ไฟ DC ได้นะครับไฟ DC เนี่ยก็คือเอาสาย ยู เอส บี ของเรานะครับมาเสียบชาร์จมือถือนะครับได้เลยนะครับขนาดของตัวเครื่องนะครับความยาวนะครับความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับความกว้างนะครับความกว้างด้านนี้นะครับยี่สิบ เซนนะครับแล้วก็ความหนานะครับความหนาอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับเรียกได้ว่า ขนาดพอเหมาะนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวหนามาดูกันที่ด้านของไฟเข้าจะมีขั้วดำสองขั้วแดงสองนั่นเนี่ยนะครับ Input นะครับ DC Input ก็คือเอา สายนะครับสายดำแดงเข้าได้เลยนะครับอย่าต่อสลับสายกันนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่า ฟิวจะขาดนะครับแล้วก็ดูพัดลมนะครับพัดลมนี้เป็นพัดลมตัวเดียวนะครับแต่ว่าเป็นตัวใหญ่นะครับพัดลม brushless นะครับรอบสูงนะครับพัดลมจะทำงานนะครับก็ต่อเมื่อเครื่องร้อนนะอุณหภูมิมากกว่าห้าสิบองศาขึ้นไปนะครับก็จะรีบเป่านะครับทำงานแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็เมื่อเครื่องเย็นลงนะครับพัดลมก็จะหยุดทำงานนะครับช่องด้านนี้นะครับก็แนะนำลูกค้านิดนึงนะครับเราท่านสามารถที่จะไปใส่ตะข่ายนะครับใส่ตะข่ายเพื่อกันจิ้งจกเข้าไปนะครับกันจิ้งจกกันแมลงเข้าไปตะข่ายที่เป็น ซี่เล็กๆนะครับสามารถที่จะ คลายน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ตัดตะข่ายให้ขนาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าพอดีนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปแล้วก็ใส่ตัว ตัวช่องปิดนี้เข้าไปทับไปอีกนะครับอันนี้นะครับก็จะทำให้จิ้งจกไม่เข้านะครับอันนี้แนะนำนะครับ มาดูกันที่ ด้านไฟออก นะครับ ไฟออกนะมาดูกันที่ฝั่งไฟออกนะครับไฟออกนะด้านไฟออกเราจะให้ปลั๊ก Universal นะมาให้สองตัวนะครับก็จะมีม่านกันช็อตนะครับตัวนี้กันเอามือไปแหย่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ on off สวิตช์ on off นะครับเปิดปิดแล้วก็มีไฟ fault กับไฟ work นะครับไฟ fault ก็จะ โชว์นะครับเมื่อเครื่องมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นโวลต์ตกโวลต์เกินนะครับหรือว่าเกิดการลัดวงจรอื่นๆนะครับเครื่องก็จะ fault แล้วก็จะมีเสียงปี๊บยาวๆนะครับ แล้วก็ไฟ work นะครับจะเป็นสีเขียวนะครับเครื่องทำงานปกตินะครับเวลาที่เปิดเครื่องปุ๊บไฟก็จะมีเสียงปี๊บสั้นๆนะครับก็คือไฟเขียวขึ้นนะเครื่องใช้ได้นะครับช่อง ยู เอส บี นะครับก็ใช้สาย ยู เอส บี มาเสียบได้เลยนะครับ ตัวช่องนี้นะครับจะเพิ่มขึ้นมาให้เป็นพิเศษนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะเอาสายตรงนะครับ มาต่อไฟนะครับไปใช้งานได้เลยนะครับสามารถรองรับได้ถึง ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับด้านนี้นะครับด้านนี้ก็แนะนำนะครับสามารถที่จะใส่เป็นตะข่ายนะครับ กันแมลงกันจิ้งจกได้เหมือนกันนะครับโดยตัดให้ เป็น ขนาด เท่าๆกันนะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปก็จะช่วยได้เยอะนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะมีทั้งสองซีรีส์นะครับตัวนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์ แปดพัน วัตต์ pure sine wave นะครับ แล้วก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ แปดพัน วัตต์ pure sine wave เหมือนกันนะครับขนาดก็จะเท่ากันเลยนะครับต่างกันที่แรงดันไฟฟ้านะครับ ครับทำไมเราถึงต้องเลือกใช้เป็นรุ่น แปดพัน วัตต์นะครับสำหรับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของท่านนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับพวกนี้นะครับก็จะรองรับนะครับ อย่างสมมุติว่าบ้านของท่านนะครับหนึ่งคนนะครับมีทีวีตู้เย็นพัดลมนะครับแล้วก็มีแอร์นะครับสามารถที่จะรองรับได้นะครับซึ่งถ้ารุ่นเล็กไปกว่านี้นะครับไฟก็จะใช้ไม่พอเวลาเลือก อินเวอร์เตอร์นะครับเลือกใช้อินเวอร์เตอร์นะครับท่านควรจะคำนวณเผื่อเอาไว้นะครับ สมมติว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านนะครับอยู่ที่ สามพัน วัตต์อย่างเงี้ยนะครับ สามพัน วัตต์หรือ สี่พัน วัตต์นะครับท่านก็คูณ สอง ไปเลยนะครับ อย่างเช่น สี่พัน วัตต์ก็คือต้องเลือกใช้อินเวอร์เตอร์ แปดพัน วัตต์ได้เลยนะครับเผื่อไฟ peak ไฟกระชาก แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สงสัยนะครับก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ปรึกษากันก่อนได้นะครับ ว่าจะเลือกใช้อินเวอร์เตอร์รุ่นไหนนะครับขนาดไหนนะครับให้เหมาะสมนะครับ โดยท่านไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตัวใหญ่เกินไปนะครับ เกินความจำเป็นแล้วก็ สิ้นเปลืองงบประมาณด้วยนะครับ ก็เลือกให้เหมาะสมกับที่เราใช้งานนะครับจะดีกว่านะครับ อย่าลืมกดติดตามร้านค้าแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ